เราไปดูคุณตาคุณยายกันทำอะไร น่าอยู่ไหมล่ะ นี่เองบ้านสวน นี่ ตาแกทำอะไรอยู่นมต้นไม้หรอ บาดาลเดี๋ยวมารีวิว ก็ขยัน อันขั้วขั้วแบตเตอรี่มีอีกไหมยาย
ขั้วแบบ
ขั้วที่ไปเสียบกับแบตเตอรี่เหมือนขั้วแบตอ่ะมันบอสไม่มีขั้วบอสทำเสร็จแล้วอันนึงเนี่ยไฟบ้านเสร็จแล้วเหลือไฟแบตเตอรี่เดี๋ยวแบตแม่งไม่มีอีกแล้วเนี่ยโอ้
ต้องไปไปดูก่อนเพราะว่าเหมือนจะมีอยู่นะ
มีบ่หายหน่อยตามไม่รู้จะได้ไปซื้อ
มันมียายว่ามันมีนะขั้วตัวหนีบตัวขั้วมัน
อ่านี่ขั้วมันสี่ตัวหมาเราไหมเนี่ย
เออมาห้อง
อ๋อมันชื่ออะไรนะ
นี้
บักนิน จำก็ได้ไหมเนี่ย
What?
บักนิน บักนินบักนินขอมือหน่อยเอ้ยมึงเก่งนะวะ ขอมือได้ด้วย ไปไปเดี๋ยวหลังจะตีเขามาบ้าน บักแงกไปไหน
อยู่ใต้นี่มั้งมันก็อยู่ข้างนี้ละมันเสียงดัง
เอ้ย เออบักงอกแงกอยู่นี่แหละ เดี๋ยวเขาหยอกกับมันเดี๋ยวไปซื้ออะไรมาให้มันกินตอนเย็นอ่ะซื้อไก่ให้มันกิน ขอสี่ตัว ถ้าไม่มีจะไปซื้อไหนอ่ะ ปาดแถวบ้านเราไม่มีตี ฝนที่ตกคำเข้าตลาดโดนตำรวจจับอีก
ไม่ว่ามีหมดตา
เอาสี่ตัว
ในบ้านมันมีบ่ท่าไหนบ้างมันบ้างเลย แดงแดง
ยังไม่ได้หา ต้องการสี่ตัว ซื้อใกล้มีตีบักอันดวงทำขาไม้นี่ไม่มีตี โอ้ยถามตาไหลให้หน่อยไปอะไรมันจะได้รีบทำจะได้ถ้าไม่มีจะได้ไปซื้อเดี๋ยวมันจะร้านปิดเดี๋ยวจะมีปัญหาถามตาไหลให้หน่อย เอาสี่ตัวอันนี้ก็เอาไว้จะใช้อยู่
นี่ตั้งแต่ติดไฟแบบนี้สิ ติดไฟไฟนี่มันไฟแบบไฟบ้านหน่อยไฟเฉยที่บ้าน
เนี่ยขั้วเนี่ยเออนั่นแหละบอสต้องการไฟนี้บอสบอกให้ยายใช้ไฟนี้ให้หมดทั้งบ้านทั้งวันเนาะ เนี่ยต้องการขั้วเนี่ย ขั้วขันกับแบตเนี่ย ตอนนี้ไฟบ้านใช้ได้ปกติแล้ว ถามด่วนเลยจะได้ไปซื้อ เดี๋ยวครับไฟเส้นนี้ไปไหน ไฟเส้นนี้ไปไหน ไม่ไฟมันมันวิ่งไปไหนไฟผ่านไอเนี้ยที่เขาต่อไว้ให้เนี่ย
ไปต่อกับ
เนี่ย
ต่อ
สวิตช์ตัวเนี้ยบอสทอแล้วเนี่ยมันไปไหนนะถ้าเปิดมันนะ
พูดเร็วมันมันเป็นจังไรที่มันมีหมดอ่ะมัน
ไปหลอดไหน
ไปโหลด ไปโหลดนี่
ไหน
ไปโหลดนี่ไปโหลดนี่ไปโหลด
เอาเราลองดูเดี๋ยวบอสจี้เดี๋ยวนี้แหละเด้อ
เออไปโหลดนี่โหลดนี่โหลดนี่สามอันปุ่มหน้าบ้าน
ในบวกลบวะที่นี่
ปุ่มหน้าบ้านห้อง มันมีสาม สามช่องนี่ สี่ห้าคนละแม่น่ะห้าคนละ แต่ว่านั่นมันใกล้บ่ได้มันตะบอยมันก็นี่ก็ก็ไว้อันมันก็อันเป็นอย่างข้างนะ
ยายดูไฟให้หน่อยอันเนี้ย
ไปตรงไหนขึ้น
ไฟที่ของคิดว่าอันเนี้ยคิดว่าจะเป็นอันเนี้ยคิดว่าจะเป็นของสวิตช์ตัวเนี้ยดูให้หน่อยว่ามันอยู่ตรงไหน ดูว่าไฟมันกระพริบไหมเด้อ
ตาบ่คือตาข้างนอกอ่ะ
กระพริบบ่
บ่เห็นมี
พริบบ่
อ๋อ
อันนี้ไม่เกี่ยวอะไรกับบอล
ฮะ พริบไหม
บ่บ่พิบจักอัน
ดูด้วยว่ามันจะเป็นหลอดไหนว่าจะได้แกะออกเด้อ อืม
เอาได้
พริบบ่
บ่มีออกจักออดหรอก ตาเบิ่งหน้าบ้านอันนี้เบิ่งหน้าบ้านดู
อืม
อ่ะทีนี้อีกด้านหนึ่งเด้อกลับไปช็อตกับแปะเลยเด้อบาดเนี่ย เอา เอาแค่นี้มันไม่มีแบตหรือไง
มีไฟบ่
เออ ดูมันไม่มีไฟนี่ยังไงทำไมไม่แปะให้บอส สิบเอ็ดจุดเจ็ดสามมี อืมเนี่ยเคยใช้ซีไหมสวิตช์ตัวเนี้ยตัวกลมเนี่ยเคยใช้ไหมทำไมไม่มีไฟ
ไหน
เนี่ย เคยใช้บ่ เออแสดงว่าก็ไม่รู้ว่าสายนี้ไปไหน
โอ้ใช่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 เนี่ยน้อย
มันไปไหน
มันไปครัว
เออไปดูตรงนั้นแหละที่เนี่ยบอสจะต่อตรงมันเนี่ย
เออไปครัว บ่มี บ่มี ไปหลอดนี้มาหา
ทำไมมันวิ่งเข้าบ้าน
อยากแล้ว
คือว่าไปครัวแต่มันวิ่งเข้าบ้านดิ
เออ
เนี่ยมันวิ่งเข้าไปในบ้านตอนเนี่ย
เออในบ้านมันไปตรงนั้นดิตาไปเบิ้งตรงนี้ดูก่อนนี่มันก็
สายมันอ่ะ มันวิ่งเข้าบ้านดิตอนเนี่ยสายเนี่ยตารักหาขั้วแบตให้บอสเนี่ยขั้วต่อแบตเนี่ยสี่ตัวต้องการมาใส่นี่ สี่ลูก หกลูกก็ได้หกหกตัว
ว่าเดี๋ยววันนั้นไปมาเบิ้งนี่ดูว่าไฟด้านนี้
ดูไฟ
มันบ่มีไฟที่หลอด
ไม่มีหลอดเหรอ
มันบ่มีหลอด
แล้วต่อไว้ทำไมเอาออกทางนั้นพอไม่เป็นไรอันนี้เดี๋ยวบอสไล่ใหม่
มันมีแต่ปลั๊กถ้าจะได้ตาตาจะเสียบพัดลมยามกินตะเกียบ
ปลั๊กเสียบพัดลมไม่ใช่อันนี้ถ้าปลั๊กเสียบพัดลมมันต้องเป็นไฟ เอ ซี อันเนี้ยต่อผ่านสวิตช์นี้มันต้องเป็นไฟ ดี ซี เนี่ยไฟ ดี ซี ต้องเป็นไฟกับเกี่ยวกับแบตเตอรี่ ตัวเนี่ยต้องเป็นไฟแสงสว่างเนี่ย
อยู่ทางเทิงนั้นมันจะกี่จุดได้ไหนเนาะ ว่ามันเสียใส่ก็ได้มันใส่ได้หมด
เนี่ยมีไหมว่าจะได้ไปซื้อ
เนี่ยเนาะ
เนี่ยขั้วเนี่ย ซื้อร้านไหนได้ใกล้ๆที่สุดไม่ได้เข้าตลาด
เอาแบตเตอรี่
เนี่ยเนี่ยขั้วเนี่ยขั้วเนี่ยขั้วเนี่ยไปถอดรถยนต์เนี่ยถอดได้บ่เอามาสักสองตัวบอสต้องการนี่หนึ่งแล้วบอสก็จะคู่มาหากันอีกสองตัวแล้วก็จะอนุกรมเข้านั้นอีกเป็นสาม
มันมัน
เจ้าไปเอาในหลอดไฟมาให้ร้านไปยังตาอันพวกเงินตัวหนีบน่ะที่มันใส่หลอด
เนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวนี้ที่บอสหมายถึงคือตัวนี้เนี่ยเนี่ยขั้วแบตเตอรี่เนี่ยเนี่ยตัวเนี่ย
ไงตัวแบตเตอรี่ นี่แหละ
เนี่ยขั้วทองเหลืองเนี่ย
มันมีแล้วไปตลาดกูแล้ว
โอ้
ปรับมันมันมีอยู่
เออเพราะว่าไอ้ร้านตรงข้ามปั๊มน้ำมันมันจะมีบ่วะ
ร้านนี้อยู่เถอะ ทางเขาไปเป็นน้ำเนี่ย มาขายเครื่องตรงเนี้ย ขายเครื่องพวกที่บ้าน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวแก้ไขก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยไปซื้อตอนนี้วัดตัดชุดนี้ออกเรียบร้อยชุดในบ้านคือใช้เฉพาะในบ้าน
อืม
ได้เลย
แล้วก่อนเบิ่งอันนี้ก่อนมันไปอันนี้ก่อนมันปักอันนี้มันที่เป็นยังไงว่า
เออต่อไว้